คันนี้เป็น mu เซเว่น นะครับ เครื่อง วี จี เกียร์auto นะครับ สภาพบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถครอบครัวราคาเบาๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกัน สวัสดีครับ บานาน่าโฮมคาร์นะครับ รถคุณภาพสูงราคาถูกที่สุดนะครับ วันนี้ก็รีวิวรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับยอดนิยมไม่แพ้กับ Fortuner นะครับ แต่บอกได้เลยว่าความคุ้มค่านะครับ มากไม่แพ้กันเลยอีกเหมือนกันนะครับสำหรับสายที่ชอบ isuzu นะครับ อย่าพลาดคันนี้เลยนะครับ เป็น วี จี นะครับ เกียร์auto ราคานะครับ สองแสน กว่าบาทเท่านั้น วันนี้มีหนุ่มน้อยมาช่วยขายด้วยนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียด เริ่มจากห้องเครื่องเลยนะครับ จุดสำคัญที่สุดของรถนะครับ แผ่นเพจนี่เลยนะครับ ซูมดูชัดๆใกล้ๆนะครับ เดิมๆนะครับ คานหน้านะครับ ไม่มีไลท์ไม่มีทำสีนะครับ คานเดิมๆนะครับ แดดส่องชัดๆนะครับ กลมนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ลองดูกันนะครับ คานข้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ดูชัดๆนะครับ ดูให้ชัดเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง I-TEQ VGS แล้วนะครับ คานข้างด้านซ้ายนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ ทีนี้ก็ดูเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ด้านข้างเครื่องนะครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับคันนี้ เน้นนะครับ เพจตรงนี้ต้องเดิมนะครับ รถทุกคันนะครับ ถ้าเพจตรงนี้ไม่ตึงนะครับ ไม่เดิมนะครับ หมุดไม่มีสีดำๆแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ชนมาแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ ลูกค้านะครับ เราจะย้ำเสมอนะครับ เรื่องรถนะครับ เราจะรับประกันก่อนและหลังการขายนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับ แล้วเจอปัญหาว่ารถเนี่ยไม่ตามที่เรารีวิวหรือรายงานนะครับ เรายินดีรับคืนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูรายละเอียดภายในกันต่อนะครับ บอดี้ก่อนนะครับ บอดี้นะครับ คันนี้สวยนะครับ ดูหน้ากระจังนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ลงแม็ก อาร์ พี เอส วัน ให้นะครับ ลูกค้าเลือกลายแม็กได้นะครับ บอดี้นะครับ สีสวยๆนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ คันนี้บอดี้ได้บางได้เดิมนะครับ ดูแผงประตูนะครับ เม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ ดูชัดๆนะครับ ทุกบานนะครับ เดิมๆหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามรีวิวให้ดูกันอย่างละเอียดนะครับ แอร์แบ็กนะครับ ภายในนะครับสมบูรณ์มากนะครับแมกกาไลท์นะครับหรือว่าพลาสติกทุกจุดทุกมุมนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีเสียหายนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ ไมล์ฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ เลขไมล์คันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเป็นไมล์แท้นะครับ รายละเอียดอย่างอื่นนะครับดูหลังคากันสักนิดนึงนะครับ สำคัญมากเลยนะครับตรงนี้ กระจกนะครับไม่มีแตกไม่มีราวนะครับ รางตรงหลังคานี่นะครับ ไม่มีผุนะครับไม่มีสนิมนะครับหลังคาสวยสมบูรณ์มากนะครับ เม็ดอาร์ควงกบประตูด้านหลังนะครับ เบาะหลังนะครับแผงประตู สวยงามนะครับคันนี้สมบูรณ์จริงๆนะครับรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับบอดี้บางๆเดิมๆนะครับ น็อตนะครับน็อตฝากระโปรงหลังนะครับน็อตฝาหลังนะครับเดิมๆนะครับคันนี้เม็ดอาร์ค เดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมจอนะครับจอตรงเลยนะครับเส้นกราวเดิมหมดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ดูชัดๆนะครับ ข้างหลังนี่เรามีเบาะให้นะครับเรามีเบาะแถวที่สามให้นะครับแต่ว่าอันนี้เราถอดทำความสะอาดนะครับ สาย เอส ยู วี นะครับหรือว่ารถครอบครัวนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ลูกค้าที่เห็นไลน์นี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับราคาเราขาย สองแสน ปลายๆเท่านั้นนะครับไม่ถึง สามแสน นะครับ เมื่อกี้ให้ดูทุกจุดแล้วนะครับอันนี้ด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ แผงประตู ดูให้ชัดนะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ ด้านหน้านะครับเม็ดอาร์ควงกบประตู หน้าซ้ายนะครับเดิมๆทุกจุดนะครับคันนี้ แอร์หลังแอร์เย็นนะครับคันนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคาอย่างที่บอกนะครับว่าของขวัญปีใหม่จริงๆนะครับ สองแสน เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับเอาไปเลยครับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่น นะครับแล้วก็ลูกค้าที่อยากได้โปรพิเศษจริงๆนะครับก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับว่าจะซื้อสดซื้อผ่อนนะครับจะเอา ฟรีกี่อย่างนะครับฟรีห้าอย่างฟรีสิบอย่างนะครับถึงฟรีค่างวดก็มีนะครับคันนี้ ถูกมากนะครับ ลูกค้าที่เห็นไลน์นี้นะครับ เราได้รายงานสภาพอย่างตรงไปตรงมาทุกคันนะครับ กับรถที่เราเอามารีวิวขายนะครับ อย่างละเอียดนะครับ เราบริการลูกค้าด้วยใจนะครับ อย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ